นี่ครับแจ้ง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนที่เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ถ้าไม่ได้ไปใส่ดอกพี่น้องมาสิเดินทางลงกรุงเทพก็ยังบ่ทันได้ไปเพราะว่าข้าเจ้าก็
บ่ไปนั่งเรือเขา
เขา ไปตอนบ่ายๆพุ่นแหละเดี๋ยวนี้ก็บ่ายแล้ว ก็รอ เพราะว่า
อุ่นเลยไหม
มันสิได้เดินทาง ไปพัก อยู่ทางกรุงเทพ แล้วก็ไป เอ่อเฮินว่าไป อัด
ด้วย
รายการ
ก่อน
กลับบ้าน
จ้ะ
กินข้าวไปพอเปียกกินข้าวไป
อัน
แล้วจ้า
บอกแต่ห้องกลับบ้านได้เนี่ยเมื่อวานก็บอกกลับบ้านเก่าแล้วไม่ต้องกลับมาเลย ไปแล้วไปเลยฉันเป็นยังว่าฉันเล่นตลกไม่ผ่านว่าฉันบ้า แม่นี่หลีบอกปอน เล่นตลกไม่ผ่านนี่หลีบอก
แม่
โอ้สิเล่นจังไดเฮ้ยจังสิผ่าน
ฮะ
เฮ็ดจังไดจังสิผ่านบอกบอกยายจืนเนี่ย
หาย ทำหน้าปุกลูกขึ้นตลกต้องยันหน้าปุกลูก
อืม อืม
มันจะสิพาน
เฮ็ดจังไดก็
ยันหน้าปุกลูก
ยัน
ยัน
ไปยันเขาให้ยัง
ยันหลดมันจะสิพาน
ให้ไปยัน เอาจะไปเขียนเหรียญ
โอ๊ย
เอาไว้จะเขียนนั่นมาไร
ช่วยได้แต่
ตัวอะไร
โอ้ให้ให้ให้ไปยันอัน
เขามันแซ่บอยู่
นับปุกลูกตี
ที่ร้านซื้อป่าใส่
โอ้ยเขาสิว่าเครียดให้ยายจื้นติ
เขียนเขียนเลือดแล้วจะเขา
โอ้ มึงดูพี่น้องให้ไปยันกับปุกลูกว่าฉันจังสิผ่านพะนะ โอ้ แม่นบ่ละบาดนี้
มันคือเก่า
หึ บ่ กินข้าวไปนี่
กินแล้วจ้ะ
กินกับหยัง
กินกาตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
แล้วก็กับตำทะเล
ตำทะเล ตำทะเลนี่เข้มบ่เอ้าทะเลมันก็ต้องเข้มดิ
บักเค็ม เอ้าก็เขาเอาของมาจากทะเลแหม
อีหยังล่ะมีหยังแน่
มีปู
ปูหยัง
ปูอาร์ตแล้วก็ปู ปูนา
อืม ปูหยังอีก มีปลาหมึกบ่
นี่ แล้วก็หอย
หอยหยัง
ข้าวโพด
ผู้ใดมากอดหัวไปในห้องนั่น
<laughs> ไม่มีปวง หัวไม่มีปวง
เอาเรื่องเสียวหน่อยไหน
อืม เฮ็ดเล่นจังซั่นดอกว่าติเอา
เนื้อ
เดี๋ยว
เอาไปทำหมุน
เบิ่งเรื่องก่อนเบิ่งเรื่องเบิ่งราวมันก่อนเป็นตายันหรือบ่เป็นตายัน เป็น อยู่นี่แหละพี่น้องอยู่กับพี่กับน้องอยู่กับ นี่ล่ะ อยู่สาวน้อยเพชรแพงนี่ยังบ่ทันได้เดินทางเดี๋ยวสิเอาคลิปเดินทางให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่
ของ
ส่งหน้ากันจังไดอยู่เด้
อืม
ไม่ใช่หน่วยต้องอยู่บ้านน้ำมันคอย เอา
ฟังเอาเด้อพี่น้องบาดนี่น้องปังปอนวางซี่แหละวางได้ก็ก็ไม่หรอกไล่ยายจื้นหนีวางได้ก็
กลับบ้านเลยอันเนี้ยยี่จืน ยี่จืน
นี่หยัง
ย้ำยี่จืนนั่นไปกรุงเทพไหมบ้า
แมน
ยี่จืนเลยกลับบ้านเลย
เป็นหยังคือให้ยายจื้นเลยกับบ้าน
เพราะว่า ตลกบ่ผ่าน
ตลกบ่ผ่าน
ถ้าถ้าละถ้ายี่จืนใจละเอ้ยถ้าละ
เอาเอาสิว่าหยังบัด
ถ้ายี่จืนอยากให้ลา เออเออ
เอา บอกกับบ่ถึงแล้วพี่น้องบัดนี้
ถ้า เดี๋ยวจะพูดไงล่ะหัวขวางหัวเก็บฟันหัวจะ เราว่าสิไปดักฟัน
เออ
ดักฟันสิ
เอาไปหยังไปหยังจังคิดจังไดจังสิผ่านบอกดู
ต้องยันหน้าปุกลุก
ให้หยังก็
ต้องยันหน้าปุกลุก
ให้ยันหน้าปุกลุก
แมน
โอ้จังสิผ่าน
แมนแล้ว
เดี๋ยวถ้าเบิ่งไล่ต่อไปนี่แหละไม่ใช่จื้นสิยันหน้าปุกลุกให้เบิ่งคันบ่ผ่านอีกได้บัดนี้
ถ้าว่าผ่านแต่ ลาสิไล่บอกให้พ่อโจไล่ออก
โอ้บัดนี้ยายจื้นสิไปอยู่ไสละบัด
แล้วก็ แล้ว กลับไปขอทาน
โอ้ให้ไปขอทาน
แมน
จังสิได้เงิน
ตัดแขนตัดขาเป็นคนพิการ
ว้ายตัดแขนตัดขามันก็บ่มีแขนมีขาตัวนี้
ตัดหัว
ว้ายตายตัวตัวบัดเนี่ย
ตัดลูกตา
ตายอย่างเดียว
ตัดคิ้ว
ว้ายบ่มีหยังเลยโอ้
ตัดดัง
เอาฟังเอาเด้อพี่น้องฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อเออ ให้ยังบาดนี่พ่อแหลม
ปอกมัน
บ้านมันตะพูน่ะ
เออ
โอ้
ไม่พูดกินซอยเลย
โอ้ยแนวผมก็บ่ใครมัก
มันอีหยังนี้เหลี่ยม
นี่
มัน
มันม่วง
อยู่บ้านเอื้อนมันแซงเด้
บอย
กินเป็นบ่
กินลองเบิ่งดู
อันนี้ดิบดิบดินี่
สุกแล้ว
ถูกแล้วดิบจะมากินได้ไง
ไม่เอา
มันมันแซงบ่พอ
หมอมันมันเผา
มันพร้าว แซ่บอยู่อ่ะ
ยี่แหลมยี่แหลมบ้านพักเก่ายี่แหลมเรียบร้อยเด้อขี้ควายเต็มเลย
ขี้ควาย
อือฮะ
ขี้ควายเต็ม
อือฮะเด็กหน่อยมันเด็กหน่อยมันเลี้ยงควาย
ก็เต็ม
อืม
มันก็บ่เรียกมันอื่น
เออ
ฮะ
มันก็บ่เรียกมันอื่น
โอ้ยทั้งสาควาย ทั้งสาควายเนาะอาบน้ำ
คือว่าเจ็บแขวปวดแขวกินตำบักหุ่งได้อยู่บ่
กินได้
บ่แม่นดอกคนทำท่า
ยำยำทันนะทางนี้
บ่
ทางนี้แต่ค่ะตอนหลังถ้ามีเก็บฟันของนี้มันยำได้
นั่นแล้วมันกิน ตั้งแต่ไอ้ยังก่อกินคอฟฟี่บ่เฮิ่น
ฮะ
กินขนมคอฟฟี่กินฮ้อนกินหยังไรมันแขวแม่งเป็นฟันผุเด้น่ะ
โอ้ย เด็ดเลี้ยงฟันจะลอยยี่หลังมีได้เจือน
เอาก็แปรงฟันอยู่แต่ว่ามันหนังฟันผุแล้วมันมันเป็น
ฟันผุกับเรื่องของมัน
ละมนาด บ่
ยำขี้ตาลไหม เกี่ยวข้าวมันยำขี้ตาล
ที่จริงล่ะตอนไหลนิดหน่อยมันไม่แหลมลายยำถนัดมองกลาง นี่
ตรงกลางใส่
เอานี่
เกี่ยวยิ่ง
แมน เอ๊ะเดินกลับบ้านมือ
เขียนซื้อเจ้าของออกบ่
ออก
ออกเขียนเบิ่งให้เบิ่งเขียนใส่นี่
เนี่ยนี่
เขียนเขียนดูซื้อว่าจังไหน
เขียนใส่นี่
เขียนซื้อหยังก่อน
เอาเขียนเขียนซื้อเขาโรงเรียน
ว้ายเดี๋ยวมีกระบาดขาหลาดอกไปผุ่มไปบามีจืดพุ่นน่ะ
เออ
ซื้อเขาโรงเรียนไหม
เนี่ย
ซื้อโรงเรียน
เขียนนี่เขียนนี่ เขียนอ้อมนี่ซื้อเขาโรงเรียน
ซื้อโรงเรียน
นามสกุลพร้อม แต่มึง
วิทยากิจกออิกิจ
เนี่ย
สระสระยังก่อน กออิกิจ
ซื้อวางได้ก่อน
เรียนอยู่ปอได้แล้วดิ
บอหนึ่ง
เขียนชื่อออกแล้วบอกซื้อว่าจังไหน
เดี๋ยวจะพึ่งหลาเดี๋ยวหลาสิเขียนซื้อของหลายก่อน
เออเอาเอาเขียน
เอาซื้อใดซื้อเลย
เอาซื้อเหรียญว่าคิดซื้อเหรียญก็ได้
ซื้อเหล็กก่อน
ซื้อเหรียญมีตัวไหนเนี่ย
บาปา
เอา เออ
มางู
เออ ไม่หันยังคือเป็นจังซั่นไม่หัน
ไม่กระลั่งตอนนี้
อุ้ไม่
ใส่ไม่กระลัง
อันนี้ดิ
เขาใส่ไม่หันว่าแม่นบ่ปังน่ะ
ฮะ
ไม่หันว่าแม่นบ่ปังน่ะ
ไปมาหัน
ปังปอน
เออนั่นล่ะไม่หันบ่แม่นบ่คือไปเขียนไม่กะลั่น <laughs> ลบบ่ได้เลยบาทเนี่ย
เออ
เอาเขียน
เขียนไหมเขียนไหม
เฮ็ดมานี่ก็เป็นมาหันนั่นเสมอ
อืม นั่นเออ
ฟังก่อนอ๋อ
กูดูว่ามันกันเลย ว่าสิไปดัดฟันดูใส่ใส่ยางก่อน
บ่
ถ้าในใส่เหล็ก
ไปดัดฟัน เขาดัดให้อยู่บ่
ดัดให้
มาให้ยายจืนดัดให้มะ
บ่ ดัดนี่แขวลาลุพอดี
อืม
มีอุปกรณ์อยู่บ่
อุปกรณ์นี่ยัง
เอาอุปกรณ์ดัดฟัน
อันเด้สร้างเข้ามาหลายอยู่
ว้ายนะ เครื่องตัดเหล็กจังเลย
ค้อนจีตะปูไหม
เออตบตบ
เพื่อนเพื่อนเอาหนึ่งของน้องมิกี่มาอย่าง น้องมิกี่มาแล้ว
ไปล่ะ
อืมแม่กี้เพิ่นเมื่อวาน
โอ้ เอาผู้ใดมาส่ง
แต่ว่างบ่ได้ในเมียนเด้
รถแท็ก แต่ว่ารถแท็กซี่ผู้ใดวะ
มันจ่อปานนี้ก็ยัง
รถแท็กซี่ผู้ใดวะบ่เคยมาสาวหน่อย
เออเพิ่นเมาแท็กซี่มา
เพิ่นนอนคนเนี่ยเพิ่นนอนอีหลีเลยอุดรเพิ่นนอน
เอาเขาได้ออกมาได้บาดนี้พี่น้องเลย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเกือบตายเกือบตาย
ตกใจเบิดเว้ย
แต่ที่จริงเนี่ยไหน
เออ
ไหนจังซี่
เออ
อย่าเฮ็ดไป
มันนี่บัญญัติบอกกับโกมลงคือเก่าตัวเอาเอาเขามาใหม่ด้วย
โอ้ยมีนี่ก็เลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบเกือบเจ้าเกือบเกือบได้เกือบได้ตัดเหล็ก
ถ้าตัดเล็บมันถือหูคนตัว
เออตัดออกแล้วแล้ว
ตัดกับว่ามีหูคนใดเออเออ
เออ
สไลด์แล้วอ่ะ โอ้ออกไป
แล้วตังตัดลูกกระต่ายเลย
นั่น
ว่า แต่ว่าตัดเป็นยังกลัวอยู่บ่เห็นหยังเลย
เออ
บ่เห็นหอดจังไม่เดี๋ยวนี้
เออ เป็นไงบาดนี่
มาตัดออกก็แล้วกันนะ
เรือเอาปากกาไม่เก็บใส่เลยบ่
อืม
เกือบ หนากำลังลาวนี่งั้น
อ่านอ่าน
หนาเออหนาลาวนี่กำลังจะหายอยู่นี่งั้น หัวบนก้า เกือบหายแล้วนี่งั้นอ่ะ
แม่นบ่
ไม่ได้ให้
ต้องปังปอนแล้วหัวข้าวนึงอ่ะ
เวลาเมื่อกี้เราไม่ได้ให้
เกือบหายแล้วกันออกไม่ได้เลย
อะไรจะเอาไปใส่
แต่ตาเล็บจะมาเข้า
อย่าหัดบัดนี้อย่าหัด รถแท็กซี่ผู้ใดมาพี่น้อง ผู้ใดมาตาใส เออโอ้ โอ้ ว่ามันแท็กซี่ผู้ใดมา บ่ได้แท้แท็กซี่ แท็กซี่แม็กกี้ตัวนี้
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าไปใส่มาไปใส่มา
เมื่อบ้าน
บ่
จ้า ไปน้ำกันบ่เนี่ย
เออยามมาอีกจังหน่อย
จ้า
เออยามมายามมารถติดตาม
อ๋อ
อ้าวอ่ะเอาผู้มาหับ เอาผู้มาหับผู้มาหับไปแล้วอ่ะไป
อะไรโอ้ย คอยคันแก้ผ้าอยู่ โอ้ยแก้ผ้าอยู่โอ้ยทำไมถึงแก้ผ้าอยู่
ไปแล้วพี่น้อง โอ้ยดู หัวหัวบนข้าหัวข้าเหล็กก็นึกเกือบออกว่าได้เกือบบ่เกือบไปพาบ่เจ้าเกือบไปตัดเหล็กบ่
เดี๋ยว เรื่องเรื่องนี่คือมันนี่
ไปใส่
เอาเรื่องที่หลังมาใส่บ่เบียฟังเนี่ย
เตรียมเตรียมพร้อมแล้วบ่
ครับเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหของพุทธะ เอาไปจักโมงสั่ง
ไปจังโมงนี่ผมบ่ทันหัว
เออหัวกันรับๆตื้นๆแล้วนึงทั้งยันได้เอิ้นอยู่บ่เศร้านอนถ่า
แต่ทนเมื่อกี้หัวข้า
<laughs> ไปในเมื่อบ้านเมื่ออุดรมา
เกือบเอาว่าได้
โอ้ กัดเมื่ออุดรมากก็คิดฮอดบ้านก็เลยไปแวะบ้านจักหน่อย
โอ้โห ก็ธรรมดาเนาะ
ครับ เอออุดรนั่นละ
เออว่ายมันถึกเด้อ ไม่ใช่เกียรติกับว่าสิเมื่ออยู่ข้อกระเทินโอ้บ่เมื่อดอกเว้ยท่านหรอก
พ่อกระเทินเนาะ
พุ่นละวันที่ยี่สิบกว่าๆจังสิเมื่อ
น้าทนทำไมน้าทนเหมือนกระเทยจังเลย
<laughs> กระเทย
ใส่พวกคุณหญิงไหม
แล้วปังปอนเป็นอะไร
ก็เป็นผู้หญิงไง
ผู้หญิงเหรอ
ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็คือน้องแม็กกี้ก็เป็นกระเทยแล้ว
ใกล้แล้วพี่น้อง
โอ๊ย
โอ้โอ้ยตกใจเบิด
พี่น้อย นั่งแข่งขาดบาทจะได้สักก้อนก่อน หวานยก แต่ว่าขาตายคอยรู้
แต่ว่าสอบเท่าไหร่หูอยากวะ สอบสี่สีแม่นบ่
แมน
ต้องเอาอย่างสี่ห้าบาทไปค้อนกันไม่ได้เพราะสอบบ่ <laughs> นั่นแหละกำไรคือขายน้ำแข็ง
สิมาตุ่มเบอร์อีหยังแต่ของแม่แม่ยิ่ง
เอาพี่น้องจ้าเอาไว้ซ้ำนี่สกอนจังพบกันคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอย่างนั้นพี่น้องต้องค่อยติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อเอาขอบบุญขอบคุณผู้ที่เขามาชมเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับตะไคร้ซับกระดิ่งดังกลิ้งกลิ้งกลิ้งสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ใส่ เออยังใส่ในแม่ซื้อปังปอนน่ะ เขียนเป็นตัวนี่ ดังพบพ่อกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้
ถ้วยมันนั่นสิใส่ครับสิใส่มัน
กล่าวคำว่าขอบคุณสวัสดีแล้วพี่น้องเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบาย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 สวัสดีเพื่อนก่อนสวัสดีก่อนบ๊ายบาย
หาไม้เนี่ยถ้วยนะ สวัสดี
สวัสดีครับ
เออจ้าจังพบกันไหมพี่น้อง
สวัสดีครับ
มันอี